สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาไปดูกระถินนะที่ผม ฟันใช้เวลามา เกือบเดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ดีขึ้น เริ่มมีทางที่จะเดินได้แล้วดูข้างหน้านะครับ เนี่ยด้านหน้านี้ ผมฟันมาหมดแล้วนะครับ ฟันมาหมดแล้ว ก็ข้างหน้ายังพอเหลืออยู่บ้าง แต่ก็เอา ให้มันเดินได้ก่อนนะครับ ตอนนี้ เพราะมันเยอะเกินนะ เยอะเกิน เนี่ยตัดไปยอดใหม่แตกมาอีกแล้วนะครับ แตกมาอีกแล้ว ปกติเนี่ยมีคน เลี้ยงแพะนะครับ ก็มาคอยตัดอยู่บ้างเหมือนกัน แต่เขาก็ตัดสูงแบบนี้ครับ ตัดสูงสูง คือผมเนี่ยตัดสูงสูงกะว่าเดี๋ยวจะเอา ยาฆ่าตอเนี่ยมาป้ายนะป้ายให้ทุกต้นเลยนะครับ เพื่อที่จะให้มันยืนต้นตายไปเลย นี่ครับดู มะพร้าวนะครับ แล้วก็จัดการตรง โคนมัน นะก็เหวี่ยงเอาโคนก่อน เพราะว่าตั้งใจว่า จะใส่ปุ๋ยให้มันสักหน่อยนะครับ เนี่ยก็มีทางเดิน ยัง เป็นขี้ตมอยู่เลยครับ แฉะๆอยู่เลย เพราะว่า ฝนเนี่ยมันเพิ่งหยุดไปได้สักประมาณ2 วัน แล้วก็ผมก็ถ่ายน้ำออก ก็ดูนะครับนี่นะครับ สภาพนี่ฟันออกไปเยอะเลยนะครับ ก็มัน พามาดูไอ้ต้นกระถินฟันมันเอาไว้ เดินก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับ ผมก็ใส่รองเท้าบูทแล้วก็ต้องคอยระมัดระวังเพราะไม่งั้นเดี๋ยว อาจมี ทิ่มตีนฮะปักตีนก็ได้นะครับ เพราะว่าฟันไว้ก็เลยเลือกที่จะฟันไว้สูงๆ ถ้าเราฟันเตี้ยแล้วเป็น ปากฉลามเนี่ยมัน อันตรายนะครับ เวลาเราเดินเข้ามานะครับ ก็ เตียนขึ้นมานิดนึงนะครับ จากที่เคยรกๆก็เตียนขึ้นมานิดนึง ผมปักเบ็ดไว้เห็นในช่อนมันวิ่งอยู่แถวนี้ไม่รู้ เอ๊ะสายตึงๆนะสายตึงๆ สายตึงๆแต่มันก็นิ่งๆนะ หลุดไปแล้วมั้งครับ นี่ ไม่มีดิ้น เดี๋ยวขอตั้งกล้องดูก่อนนะขอตั้งกล้องก่อน โอ้ น่าจะมี ปลามากินแล้วครับเนี่ยพาไป พันไว้กับต้นทูบ เนี่ยพาไปพันเบ็ดไว้แบบนี้ครับแต่ไม่มีตัว เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับเปลี่ยนเหยื่อใหม่ ใส่เหยื่อไหมใส่เหยื่อไหมฮะวางที่เดิมนี่แหละ เรียบร้อย ปักไว้นะครับเหยื่อไส้เดือน อีกคันนะครับผมวางไว้2คัน ตรงนี้น่าจะเงียบเงียบนะครับ เอา พาเหยื่อไปทุกตาเลยนะครับ หมดเหยื่อไม่มีตัว หมดเหยื่อครับไม่มีตัวไม่รู้ปลาอะไรเหมือนกัน อาจจะเป็นปลาหมอนะครับ ดูต้นกระโดนเนี่ย ครับ นี่ครับงอกขึ้นมาเอง 5-6 ปีนะครับใหญ่โตเหลือเกิน กะว่าทีแรกกะจะฟันทิ้งแต่เห็นมันร่มนะมันร่มดีก็เลยเก็บไว้เอาร่มดีกว่านะครับเดิน มาดูมะพร้าวเหนื่อยๆอาจจะได้พักร่มนะครับ เนี่ยครับร่มหูกวาง โอเคนะครับ คลิปนี้ก็พามาเดินดู ต้นกฐินนะครับ ที่ฟันกันไปว่ามันคืบหน้าขนาดไหนแล้วนะครับ ว่างๆก็ ทำคลิปอยากจะ แนะนำนะครับ หรือชี้แนะ อยากจะเห็นคลิปอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปนี้ได้นะครับเผื่อใครอยากจะ ดูอะไรนะครับ ในสวนเดี๋ยวจะพาชมพาดูกันนะครับ ช่วงนี้ก็ ยุ่งๆไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ก็โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ ช่วยกัน กดติดตามนะครับ ติดตามช่องแล้วก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ถูกใจก็อาจจะกดแชร์ให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ